พอดีวันนี้นะครับพี่ก็มาอยู่ที่นะครับบ้านของพี่ข้าวฟ่างกล่องซิ่งนะครับผมซึ่งนี่ครับรถเขาค่อนข้างที่จะมีเยอะนะครับพี่ข้าวฟ่างกล่องซิ่งเขาเป็นใครวะทำไมพี่แบงค์ได้มารู้จักกับเขานะครับพี่ข้าวฟ่างนะครับเขาเป็นตัวแทนนะครับ APITECH พี่มาหาเขาเนี่ยซึ่งเราจะมาซื้อกล่องไปใส่แอร์ล็อก ตอนนี้ตั้งใจจะมาเอากล่องกับแกนะครับจะไปใส่รถที่บ้านที่ยังไม่มีนะครับชุดเดียวกันเลย
อันนี้ก็อันนี้ก็เดือง
เฮ้ยถูกมากพี่ซื้อดีกว่าวะถ้างั้นพี่ต้องจัดให้ผมสักชุดแล้วอยากลองขับคันนี้มากเลยอะสี่วาล์วผมไม่เคยลองของพี่โฮเคยลองแล้วแต่มันเป็นแบบสองระบบ เอางี้เลยดีกว่าเดี๋ยวพี่พาไปข้างนอกกันเดี๋ยวไปไปไปเปิดคลิปข้างนอกกันนะเราก็นั่งเล่นเกมสบายใจแล้ววันนี้เราบวกมา เก้าพันหมื่นละเดี๋ยวพาไปเปิดคลิปว่าวันนี้เราอยู่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ขอยืมสถานที่บ้านพี่ชายหน่อยนี่ พี่ฟางนะครับเขากำลังทำรถอยู่ก็ทำเครื่องทำอะไรอยู่เดี๋ยวพี่เปิดคลิปหน้าบ้านเลยแบบอินดี้อินดี้หน่อยนะมานี่ ใกล้ๆหน่อย โอเคครับก็ขอกราบสวัสดี <laughs> เมื่อเดี๋ยวพี่น้องชาวไทยเชื้อสายดาวยุโรปทุกท่านเลยนะครับวันนี้ก็พบกับผมอีกแล้ว Infinity Bank ครับทุกคนพอดีวันนี้นะครับพี่ก็มาอยู่ที่นะครับบ้านของพี่ข้าวฟ่างกล่องซิ่งนะครับผมซึ่งนี่ครับรถเขาค่อนข้างที่จะมีเยอะนะครับพี่ข้าวฟ่างกล่องซิ่งเขาเป็นใครวะเออเขาเป็นคนทำรถนะครับก็น้องๆจะงงว่าเอ้าทำไมพี่แบงค์ได้มารู้จักกับเขานะครับบอกก่อนเลยว่าพี่ข้าวฟ่างนะครับเขาเป็นตัวแทนนะครับ Api นะครับ APITECH หรือกล่องที่ทุกคนเข้าใจนั่นเองแล้วคือพี่มาหาเขาเนี่ยซึ่งเราจะมาซื้อกล่องไปใส่แอร์ล็อก ถามว่ามีรถหรือยังยังไม่มีแล้วก็รถที่บ้านทุกคันพี่ก็ตอนนี้ตั้งใจจะมาเอากล่องกับแกนะครับจะไปใส่รถที่บ้านที่ยังไม่มีนะครับตอนนี้แกมีนี่ครับบังลมเหมือนเขียวอีเราเลยครับแต่ว่าคงจะสู้รถเราไม่ได้หรอกเพราะรถเราเป็น number one ใช่ไหมพี่
ครับ
<laughs> ยิ้มแบบนี้ด้วย
ไม่รู้อ่ะต้องลองอ่ะ
แต่ว่าอันนี้คือเครื่องของคันนี้
ใช่ครับ
เครื่องอะไรพี่ทำไมมันแปลกๆทำไมอันนี้มันใหญ่ๆกว่าชาวบ้านเขาดิ
อ่าอันนี้ เป็นสี่วาล์ว
สี่วาล์วด้วยสี่วาล์วกี่เกียร์
สี่เกียร์เอ้ยห้าเกียร์
ห้าเกียร์สี่วาล์วสี่วาล์วห้าเกียร์
ห้าเกียร์
แล้วมันพิเศษตรงไหนอะพี่เป็นหกหกชักห้าใช่ไหม
หกชักห้าครับ
สี่วาล์วห้าเกียร์อันนี้คือเป็นโปรเจกต์คิดค้นหรือเปล่า
ใช่ครับ
น้ำมันปั๊ม
งานปั๊มอีแปดห้า
เราใช้อี
แล้ว
แปดห้า ใช่พี่
ว่าจะไล่อียี่สิบ
จะไล่ อี ยี่สิบ
ใช่ครับ
ทางบ้านถามผมมาเยอะมากแล้วไม่เคยมีช่างคนไหนให้ความรู้เรื่องน้ำมัน อี ยี่สิบ เลยมันต่างยังไง
อีแปดห้ามันได้ค่าออกเทนเยอะกว่าแต่ว่าเสียอย่างเดียวมันเครื่องเย็นสตาร์ทติดยาก
เครื่องเย็นสตาร์ทติดยาก
ต้องรอให้ร้อนค่อยวิ่งดี
อ๋อแต่ถ้า อียี่สิบ
ครับ
คือสตาร์ทจั่วได้เลย
รัดได้เลยเหมือนแปดห้าเก้าห้าธรรมดาแหละ
อ๋อประมาณนี้ก็จะดีกว่า
อืมเก้าห้าเก้าหนึ่งแหละประมาณนี้
แล้วอันนี้พี่คือชุดอะไร
อ่าอันนี้ว่าจะใส่ แอล อี ดี อันนี้ก็สีบาเหมือนกัน
อ๋ออันนี้จะใส่ แอล อี ดี
ใช่
คือเป็นชุดไม่ต้องคิดมาเลย
ประกอบใส่ได้เลย
ประกอบใส่ได้เลยแล้วเขาถามว่าสี่วาล์วเนี่ยเราจะเริ่มต้นที่ลูกสูบขนาดเท่าไหร่
หกสอง
หกสิบสองมิลขึ้นไป
ใช่ครับเพราะว่า
ถามว่าพี่ข้าวฟ่างมีขายไหม
มีครับ
เอาอย่างนี้ดีกว่าพี่ข้าวฟ่างอยู่ที่ไหนตอนนี้ในกรุงเทพเนี่ย
อยู่แถวมินบุรี
มีนบุรี
อาไทยราชสามเก้า
ถ้าแบบว่าคนที่เขาเนี่ยคนที่อยากจะทำเครื่องเนี่ยให้พี่ฟางทำให้ได้ไหม
ได้ไหมได้แต่ว่าต้องรอ เพราะผมไม่ค่อยมีเวลาทำ
ใช่เอาง่ายๆแค่งานจูนอะไรเขาก็เหมา
Okay.
ใช่
ไปตลอด
ไปสนามไปอะไรบ่อยไง
อืมอ๋อนี่คือฝาสี่วาล์ว
ฝามาร์ค อ่าฝาไทยเรานี่แหละ
เป็นฝาไทยเราเลยใช่ไหมครับชุดนี้สงวนราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่พี่
ใช่ครับ ขายนะ
อ่า
หมื่นสี่ห้า
หมื่นสี่หมื่นสี่พันห้า
ครับ
นี่คือทั้งชุดเลยหรือเฉพาะฝา
เฉพาะฝาเฉพาะเนี่ยเฉพาะชุดเนี้ย เนี่ย
อ๋อนี่เฉพาะอันนี้ด้วย
เฉพาะชุดเนี้ยอันนี้อ่ะเหมือนกันเนี่ยเหมือนกันเลย
อ๋อไม่รวมเสื้อ
ไม่รวมไม่รวมเนี่ยไม่รวมเสื้อเนี่ย
อ๋อไม่รวมเสื้อไม่รวมลูกเอาง่ายๆคือฝาทั้งชุดมันเลยเนี่ยหมื่นสี่พันห้าร้อย
ใช่ ใช่ ครับผม
เอ้ยถือว่าไม่แพงนะพี่ถ้าผมอยากจะจัดไปเล่นที่บ้านสักชุดได้ไหม
ไอช่วงโปรช่วงโปรช่วงโปร
ช่วงโปรด้วยอ๋อแล้วอันเนี้ยอันนี้เกี่ยวไหม
อันนี้เกี่ยวเหมือนกันชุดเดียวกัน
ชุดเดียวกันเลย
อันนี้ก็อันนี้ก็เดือง
เฮ้ยถูกมากพี่เอาจริงที่อื่นแม่งขายหมื่นแปดสองหมื่น
ใช่อันนี้โปร
ซื้อดีกว่าวะอยากได้วะเดี๋ยวถ้างั้นพี่ต้องจัดให้ผมสักชุดแล้วแต่ผมจะไม่บอกคนดูว่าใส่คันไหนอันนี้คือเสื้อเสื้อก็แล้วแต่เราจะใช้ทั่วไปเลยว่าจะใช้ขนาดลูกเท่าไหร่
ได้ ใช่ มันมีหกสองกับหกหก
Okay.
หกสองหกหก
ใช่ครับ
แต่ถ้าเล่นแล้วก็หกหกชักห้าไปเลย
เอาหกสองก่อน
หกสองไปก่อน
ใช่ลองดูก่อนลองทรงดูก่อน
ถ้าถ้าหกสองอ่ะหกสองล่างเดิมวิ่งได้ไหม
ถามว่าวิ่งได้ไหมมันก็ได้แต่มันเหนื่อยนิดนึงอ่ะ
มันจะเต็มร้อยไหมล่ะ
มันก็มันก็
มีชักดีกว่า
ใช่ยืนยืนมีชัก
อ่ายืนมีชักอย่างน้อยชักสามก็ยังดี
Okay.
ใช่อันนี้จะลองดูว่าหกสองไม่ชักนี่จะลองดู
ครับ อันนี้คือหกสองไม่ชัก
ใช่จะใส่
เดี๋ยวจะลองดูก็ติดตามได้ที่เฟซพี่ข้าวฟ่างเลย
แอล อี ครับผม
ตอนนี้ได้ข่าวมีกระแสด้วยเนี่ยพี่รถที่ว่าพี่ฟางไปจูนคันรถอ่าของอาจารย์
อ๋อของนาโนด
คันนั้นแรงไหม
แรงนะสามเกียร์วิ่งหกหกเลยนะ
สามเกียร์วิ่งหกหก
ใช่เมื่อวานเนี่ยเมื่อวานเนี่ย
เมื่อวานนี้
ครับพอติ
หกหกนี่ถือว่าเร็วมากเลยนะพี่
ไปแบบไม่เต็มด้วย
ไปแบบอุลุกุกังไปงั้นอ่ะเออ
ใช่ มันมันขี่ยากมันไม่ลงพื้นมันแรงอย่างเดียว
อ๋อสุดยอดแต่ว่าชุดนี้ก็สั่งที่พี่ฟางได้ชื่อ Facebook
Okay.
ก็เขาฟาดของจริงเลย
ข้าวฟ่างกล่องซิ่ง
ใช่
และพี่เป็นอะไรกับ Api พี่เป็นอ่าคนเทรลเลอร์หรือว่าเป็นอะไรถ้าเอาเอาตามหลักเลยอ่ะ
อ่า ตามหลักจริงๆอ่ะเขาให้เป็น
อ่า
อะไรเขาเรียกว่าอะไรวะ
ที่ที่ปรึกษา
มามาไอฝ่ายตลาด
การตลาด
การตลาด
อ่าเป็นการตลาด
อ่าแต่ว่าพี่ดูแลภาคใต้
อ่าพี่ดูแลภาคใต้
ใช่แต่ว่าเขาแบ่งออกเป็นภาคอีสาน
อ่าฮะ
ภาคเหนือภาคใต้
อ่า
อ่าแต่ว่าดูแลภาคใต้อยู่
อ๋อดูแลภาคใต้อยู่ก็เท่ากับว่าเนี่ยที่ผมได้มารู้จักแกเลยเนี่ยก็ต้องขอบคุณพี่ออฟด้วยที่พามารู้จักแกแล้วก็ตอนนี้นะครับผมเนี่ยคืออย่างเป็นทางการเลยผมนี่
ใช่ ครับ
Api เลยแล้วก็น้องๆทุกคนก็จะงงว่าใครสอนผมพี่ฟางเป็นคนสอนผมถ้าในกรุงเทพอยากจะเรียนอยากอะไรก็ลองทักหาที่เฟซแกได้หรือว่าจะทักไปที่ APITECH เลยก็ได้ที่เพจรอบหน้าเดี๋ยวเรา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 พาไปดูที่โรงงานด้วย
ใช่ครับ
ว่าเป็นยังไงเพราะขอพี่ฟางไปแล้วซึ่งยังไม่มีใครเคยไปเลยดีกว่า
ยังไม่มีเลยคนแรกเลยเจ้าแรกเลยอะ
ผมอยากไปนะครับก็ประมาณนั้นก็เดี๋ยวรอดูกับโปรเจกต์พี่ฟางเดี๋ยวผมขออนุญาตพาดูรถรถหน่อยแล้วกันพี่
ได้ครับ
โอเคครับนี่คันนี้นะครับที่พูดกันเมื่อกี้นะครับเป็น
Okay.
แอล อี ดี ของแกนะครับบางคนก็ยังงงว่าเอ้ยรถพี่แบงค์แอบมาจอดทำเปล่าไม่ใช่นะเพราะว่าล้อพี่ต้องเป็นล้อเราต้องเป็นสีชมพูเท่านั้นนะครับเพราะแสบดากนะครับก็อันนี้เป็นรถของแกเองตอนนี้เป็นสเต็ปน่าจะห้าเจ็ดไม่ชักไหมพี่
เข้าเข้า
ห้าหกไม่ชักขี่ได้ประมาณรู้สึกว่าจะแปดสิบโลได้มั้งเนี่ย แปดสิบแปดโลนะครับรถแปดสิบแปดโลทำห้าหกไม่ชักแล้วก็บอกว่าเบื่อแล้วคือเอาง่ายๆอ่ะคือคนขับรถที่มันเร็วๆมารถแรงๆมามันก็เลยแบบว่าจะให้มาขับลูกเล็กๆอ่ะคือมันไม่ใช่อ่ะพี่ผมเข้าใจนะเว้ยพี่
มันยังไงก็ไม่รู้มันแบบไม่ไม่ขี่ดีกว่าถ้างั้นนะเออ
มันไม่พอมันไม่พอ เออมันไม่พอก็เดี๋ยวแกจะจัดก็เท่ากับว่ารอชมโปรเจกต์คันนี้แล้วเดี๋ยวพี่มีโอกาสนะครับได้ลงมาหาแกเดี๋ยวพี่จะมารีวิวขับคันนี้ให้ดูว่าเอ้ยแกประสบผลสำเร็จหรือเปล่าในเรื่องสี่วาล์วเพราะว่าน้องๆทุกคนเนี่ยอยากได้มากเพราะว่าเขาบอกว่าสี่วาล์วเนี่ยขี่ทางไกลแม่งเหนียวจริงไหมพี่
เนี่ย เหนียวไหมผมว่าสองวาล์วสี่วาล์วมันก็เหนียวเหมือนกันแหละ
อยู่ที่คนเซ็ตเครื่อง
อยู่ที่ลายเครื่องมากกว่า
อืมอยากลองขับคันนี้มากเลยอะสี่วาล์วผมไม่เคยลองของพี่โฮเคยลองแล้วแต่มันเป็นแบบสองระบบบอกเลยว่าสองระบบเนี่ยมันมีคนถามพี่ถ้าทำสองระบบมันก็ต้องมีระบบหนึ่งที่เป็นระบบ
ไป
อี แปดห้าแต่ทำไมทำที่พี่ฮู้แล้วมันถึงไม่วิ่งแรงเหมือนที่รถที่เป็นระบบเดียวเพราะว่าเขาเซ็ตฝาไม่เหมือนกัน
ใช่ ใช่มันมันต้องเอาเอาแบบไหนแบบนั้นเลย
ใช่นั่นแหละพอจะทำสองระบบปั๊บมันก็ต้องเซ็ตเผื่อให้มันเป็นน้ำมันไนโตรทีเนี้ยก็กลายเป็นว่ามันก็จะ
มันต้องมันต้องได้อย่างเสียอย่างไง
ใช่นั่นแหละประมาณนั้นก็เดี๋ยวรอ step นี้เดี๋ยวจะมาจัดให้ดู
อันเนี้ย อียี่สิบ อียี่สิบ
อันนี้ อี ยี่สิบ
ใช่ อีแปดห้าไม่มีละปั๊มแถวเนี้ยแถวบ้าน
มาเลิกขายหมดแล้ว
ใช่
โอ้โหพี่บอกก่อนว่าพี่จะ support น็อตให้แกด้วยนะครับพี่ข้าวฟ่างก็อาจจะเป็นคันสองคันเดี๋ยวว่ากันไปแล้วก็คันนี้เดี๋ยวขอลองหน่อยนะพี่
น่า น่าจะคันนี้แหละเดี๋ยวน่าจะเร็วๆนี้แหละ
เร็วๆนี้
เร็วๆนี้เพราะว่าฝาเฟออะไรมาหมดแล้วลูกเลิกมาหมดแล้ว
ใช่พี่โอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ข้าวฟ่างมากที่พามาดูคือผมจริงๆแล้วผมมานอนบ้านแกนั่นแหละทุกคนก็จริงๆ
ครับ ครับ
act เหมือนเหมือน act แบบมาใหม่จริงๆไม่ได้ใช่กูก็มานอนบ้านเขานี่แหละนะก็มาแบบสิงสถิตกันอยู่นี่ก็นี่ฝากกับโปรเจกต์เขาด้วยนะครับอยากทำเครื่องท่านรถแข่งอ่ะในรถแข่งอ่ะมาหาเขาได้เลยเขาเซียนเรื่องรถแข่งอ่ะเขาวิ่งกันอยู่เจ็ดห้า
ใช่
เจ็ดสี่ เจ็ดห้าเจ็ดหกกันใช่ไหมพี่
ใช่ ใช่ครับ
ตลอประมาณนี้ก็นี่ครับข้างบ้านแกก็ของครบนะเป็นบ้านคนนี่มีรถตู้ไว้ไป
โห เตรียมตัวไปแข่งไปซ้อม
กำลังจะไปแข่ง
ไปซ้อม
ถ้างั้นเดี๋ยวพี่พาผมไป Api แล้วก็เดี๋ยวพาผมไปดูสนามด้วย
ได้ครับ
รบกวนผมฝากตัวไว้ที่แกเลยอย่างนี้ครับทุกคนก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเพิ่มไปอีกหนึ่งพี่จังหวัดติดตาม Facebook ที่โชคประจัน แต่ว่าถ้าว่ากลางคืนไม่พอก็แบบไปสิบนาทีบวกมาน่าจะได้อยู่นะก็ไปด้วยฝากที่โชคบุญจันทร์ด้วยนะไปละสวัสดีครับ